ตอนที่แปดสิบแปดมีของใหม่แล้วใครจะไปอยากได้ของเก่า พลัก อะไร คราวนี้จินเจียเจียถูกถีบร่างกระเด็นลอยเข้าไปอัดกับกำแพงราวกับว่าวเชือกขาด และครั้งนี้ทุกคนต่างเห็นเหตุการณ์อย่างชัดเจนพวกเขาค่อยๆก้มลงไปมองหนูน้อยที่น่าจะสูงไม่ถึงเอวของพวกเขาอย่างตกตะลึง สิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือโจโจค่อยๆชักเท้ากลับมาแล้วหยิบเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดบนรองเท้าราวกับกลัวรองเท้าจะสกปรกเพราะนี่คือรองเท้าคู่ใหม่ที่คุณย่าซื้อให้เชียวนะแต่ต้องมาถูกผู้หญิงคนนี้ทำให้สกปรกตั้งแต่เช้าตรู่โชคร้ายจังเลย หนูน้อยโมโหมากเธอวิ่งไปหาจินเจียแล้วเท้าเอวพูดด้วยความโกรธชดใช้รองเท้ามาให้หนูเดี๋ยวนี้ จินเจียเจียตัวติดอยู่กับซอกกำแพงเธอรู้สึกราวกับกระดูกทั่วทั้งตัวใกล้จะหักออกจากกันเต็มทีแล้วหน้าตาของเธอบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดเธอจะเอาเรี่ยวแรงไหนมาตอบคำถามของหนูน้อยได้อีก เมื่อเห็นแบบนั้นผู้กำกับที่ได้สติก่อนใครก็รีบตะโกนขึ้นว่าแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจเร็วเข้า มันเกิดอะไรขึ้นเธอบ้าไปแล้วหรือไงทำไมถึงกล้าถือมีดมาทำร้ายคนอื่นกลางที่สาธารณะแบบนี้เธอต้องสติไม่ดีแน่นอน พนักงานรีบพยักหน้าในขณะที่กำลังจะวิ่งไปเก็บมีดที่ตกอยู่บนพื้นนั้นโจโจก็รีบเรียกเขาไว้เดี๋ยวก่อน หนูน้อยเดินเข้าไปหยิบยันออกมาแผ่นหนึ่งแล้วใช้ยันพันรอบด้ามมีดเอาไว้จากนั้นถึงได้ส่งให้เขาแล้วยังไม่ลืมที่จะกำชับว่าพี่จับตรงนี้ไว้นะห้ามสัมผัสโดนมันเด็ดขาดบนนี้มีของสกปรกอยู่ ภายในมีดเล่มนี้มีไอชั่วร้ายเข้มข้นมาก ถ้าเมื่อครู่นี้มันแทงโดนป้าสะใภ้สามขึ้นมาป้าสะใภ้ของเธอจะไม่ได้แค่รับบาดเจ็บธรรมดาเท่านั้น นี่มันเวลาไหนแล้วหญิงชั่วคนนี้ยังคงคิดทำร้ายผู้อื่นไม่มีเปลี่ยน โจโจถลึงตาใส่เธอด้วยความโมโห และเมื่อได้ยินคำพูดของหนูน้อยพนักงานคนนั้นก็มือสั่นจนเกือบจะโยนมีดทิ้งไปแล้ว ของของสกปรก มันคือของสกปรกประเภทนั้นอย่างที่เขาคิดหรือเปล่า ทว่าพอโจโจพูดจบเธอก็วิ่งไปหาเซียวหลันทิ้งให้เขายืนตัวแข็งทื่อไม่กล้าขยับตัวไปไหนอยู่เพียงลำพัง ป้าสะใภ้สามโจโจวิ่งมาหาเซียวหลันหนูน้อยมองสำรวจป้าสะใภ้อยู่สองรอบเมื่อมั่นใจว่าเธอปลอดภัยดีและบนร่างกายไม่ได้แปดเปื้อนอะไรหนูน้อยถึงได้สบายใจขึ้นมา เซียวหลันก้มหน้าลงไปสบตาเข้ากับใบหน้าอ้วนฟูของหนูน้อยพอดีพวงแก้มของเธอมีไขมันนมดูเจ้าเนื้อเธอหลุบตาลงด้วยความงุนงงสายตาจับจ้องไปที่ขาสั้นๆของโจโจแล้วถามด้วยความสงสัยว่านี่ทำมาจากเหล็กหรือเปล่า ไม่อย่างนั้นจะสามารถถีบผู้ใหญ่คนหนึ่งเข้าไปติดซอกกำแพงได้อย่างไร โจโจเอียงคอมองด้วยความงุนงงหนูน้อยรีบบีบเนื้อบนน่องขาของตนเองจากนั้นก็ทำตัวเหมือนเจ้าของร้านขายเนื้อตบเนื้อบนขาโชว์ให้เห็นว่ามันเด้งดึงขนาดไหนทั้งยังพูดด้วยสีหน้าจริงจังว่าไม่ได้ทำมาจากเหล็กมันนุ่มมากเลยนะคะถ้าไม่เชื่อป้าสะใภ้สามก็ลองลูบดู เซียวหลันนั่งยองลงกับพื้นแล้วลูบขาหนูน้อยด้วยความอึ้งทำเอาผู้ช่วยถึงกับตบหน้าผากตัวเองเขาทนมองไม่ได้แล้วรีบไปพยุงเธอขึ้นมาส่งสายตาบอกเธอว่ารอบด้านมีกล้องอยู่ ผู้กำกับเดินเข้ามาเช่นกันเซียวหลันเธอไม่เป็นไรใช่ไหมกลับไปพักก่อนดีไหมวันนี้ฉันให้เธอลาหยุดหนึ่งวัน ต่อหน้าคนภายนอกเซียวหลันกลับมามีรูปลักษณ์ที่สง่าและทรงเสน่ห์อีกครั้งเธอไม่มีท่าทีงุนงงและเงอะงะเหมือนเมื่อครู่แล้วหลังจากเงียบคิดไปครู่หนึ่งเธอก็ไม่ได้ปฏิเสธค่ะขอบคุณผู้กำกับมาก ไม่เป็นไรคนที่เราควรขอบคุณคือหนูน้อยคนนี้ต่างหากล่ะ ไม่เช่นนั้นหากมีอะไรเกิดขึ้นกับเซียวหลันในกองถ่ายของพวกเขาขึ้นมาอย่าว่าแต่พวกแฟนคลับที่จะมารุมฉีกพวกเขาเป็นชิ้นๆเลยตระกูลฉินไม่มีทางปล่อยพวกเขาไปแน่ เมื่อคิดถึงตรงนี้ผู้กำกับก็รู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมา เซียวหลันยังมองไปที่โจโจเช่นกันแววตาของหญิงสาวดูอบอุ่นขึ้นมาแล้วพูดขอบคุณหนูน้อยเช่นกันขอบคุณโจโจ โจโจโบกมือปัดอย่างใจกว้างไม่เป็นไรค่ะเราครอบครัวเดียวกัน หนูน้อยเคยบอกว่าจะปกป้องพวกเขาไง ได้ยินแบบนั้นเซียวหลันก็หัวเราะเสียงเบาแต่พอเธอเหลือบมองไปที่จินเจียเจียในแววตาของเธอก็กลับมาเคร่งขรึมเย็นชาอีกครั้ง ในตอนที่พวกเธอเดินออกมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาถึงที่เกิดเหตุแล้วพวกเขาค้นห้องแต่งตัวของจินเจียเจียและเจอของกลางจำนวนไม่น้อยไม่ว่าจะเป็นหุ่นไม้รูปร่างประหลาดและของเซ่นไหว้ต่างๆนานาไม่ว่าใครที่ได้เห็นต่างก็ขนลุกวาบไปทั้งตัวนี่จินเจียเจียกำลังเล่นบ้าอะไรเนี่ย โจโจมองไปที่ของพวกนั้นหนูน้อยหยิบเอายันออกมาดีดอย่างรวดเร็วยันแผ่นนั้นกลืนหายเข้าไปหนุ่ยแล้วชำระล้างไอชั่วร้ายของมันจนหมดมันจะได้ไม่ไปทำร้ายคนอื่นอีก เธอเคลื่อนไหวเร็วมากจนไม่มีใครสังเกตเห็นฉากนี้มีเพียงเซียวหลันเท่านั้นที่เห็นดวงตาคู่สวยของเธอเผยให้เห็นประกายแห่งความคิด จนกระทั่งทั้งสองมานั่งอยู่ในรถเธอจึงกระซิบถามหนูน้อยโจโจหนูรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้ว ดังนั้นถึงได้ขอตามป้ามาด้วยใช่ไหม เมื่อก่อนหนูน้อยไม่ค่อยสนิทกับเธอทว่าจู่ๆก็ขอตามมาที่กองถ่ายด้วยจะว่าไปเรื่องนี้มันก็แปลกเหมือนกัน แล้วอีกอย่างเมื่อวันตอนที่จินเจียเจียถูกคนดึงลงมาจากซอกกำแพงตอนนั้นเธอไม่ได้สังเกตมากนัก แต่ตอนนี้เธอเพิ่งนึกได้ว่าแท้จริงแล้วมันคือฝีมือของโจโจ เพราะหนูน้อยไม่มีท่าทีตื่นตระหนกแต่อย่างใดราวกับรู้แต่แรกแล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้น โจโจเองก็ไม่ได้ปฏิเสธเช่นกันมืออวบอ้วนของหนูน้อยทำท่าทำทางแล้วแกว่งหัวอย่างภาคภูมิใจป้าสะใภ้สามหนูมีความสามารถนิดหน่อยเอง แม้ปากจะบอกว่านิดหน่อยแต่หนูน้อยกลับทำมือวาดเป็นรูปวงกลมเสียใหญ่โตแถมเธอยังเชิดหน้าดูก็รู้ว่าภูมิใจในตัวเองขนาดไหน